สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ ตอนนี้นี่ครับพี่น้องที่แม่ที่เขากำลังฮอดนี่แหละ ถอยอยู่รถพระจะอยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวตอนนี้มันคาเหล็กแป๊บอยู่ แป๊บนึงมันคาเหล็กแป๊บอยู่ นี่รถพระก็น่าจะอยู่นี่แหละเนี่ย คาเหล็กแป๊บอยู่แป๊บนึง นี่ครับพี่น้อง สองสี่หกแปดสิบ
บอกหัวไป ดึงถอย ดึงถอย
ขอบคุณแม่สุนีแม่ฮักน้องฮักแพงแหละกะ แม่นฤมลนะครับ เอฟ ซี น้องมานะแหละกะ พี่อมพรนะครับเด้อที่สนับสนุนเครื่องดื่มให้ที่เมืองหลังเขาครับขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับน้องตอนนี้เพิ่นกำลังไปจัดการให้อยู่ครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง
ไอ้ก้อน ไอ้ก้อน มาแม่แผนกแป้นซิ่งแม่
นี่ครับพี่น้อง
เออเดี๋ยวไอ้ไปพุ่นก็ได้
ขอบคุณหลายๆนะครับที่สนับสนุนเครื่องดื่มที่เมืองหลังเขาตลอดครับเดี๋ยวบาตุ้ย ให้เพิ่นไปจัดการมาเลยครับเนาะตอนนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ผู้คนไปซื้อน้ำก็กำลังไปผลิตน้ำอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนตลอดเลย พี่น้องครับ
สี่หกแปดสิบสอง
ถ้าเป็นคือรัตนศิลป์ก็เจ้าบ่ให้นางเต้นแยกเลย
นี่ครับพี่น้อง
เต้นศิลปินสี่เต้นก็คือสี่เต้นไปเลย
เดี๋ยวเจอ
ผู้ใดอยากแอบจะไปแอบเอา
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยพี่น้อง ส่วนเมดวง บุมีจากไหนเขาไปซื้ออยู่ไหม
ครับขอบคุณครับ
นี่ยังบัดนี่ อหยัง ทั้งนี้อหยังนี่ ว่างไหน
นี่ไง อันนี้ก็ของพี่ลูกเกอร์พี่น้ำหวานก็ฮักแพงไว้อยู่
อืม มันบ่ยากดอกของสาวน้อยลำเพลิน show มันบ่หลายคือพวกหนึ่งเพิ่นที่จริงนั้นบ่ยากดอก
ชุดลูกก็ไปแก้มา
ปื้ย
เย็บไปให้ลูกก่อนเพราะว่าพวกพี่
ไว้ใส่
พวกพี่เพื่อนนั่นสีปัญหาเพื่อนยานเพื่อนยากเพื่อนเลยมาฝากไว้ก่อน
อืม เอาครับ ยังแล้ว บัง ขอบคุณหลายๆเด้อนี่ครับ เย็นบ่ล่ะ
เย็นแนมมาเย็นแนม
นี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ
แจกได้ปะ
ไอ้ที่เวทีก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้ขอบคุณแม่สุนีขอบคุณพี่อมพรขอบคุณหลายๆอ่ะไอ้ที่เวทีก่อนครับ
ลูกพี่ฮะ
จอก่อน เดี๋ยวไปซื้อมาอีก
ลูกพี่
เออให้ให้ที่เวทีเขาก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ครับ ก็ไม่แต่เอ็มร้อยที่เอ็มร้อยมันยังเหี้ย
อ๋อเอ็มร้อยเป็นสปอนเซอร์เขาต้องกินเอ็มร้อยตัว อ่า อ่ะยกยกยกเป็นแพ็คออกมาด้วย ดิยกเป็นแพ็คออกมาด้วย อ่ะทูทูทูหันมาดิดิ
เด้เด้เด้
ขอบคุณพนักขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
ขอบคุณในพ่อนะครับ
ทั้งบ้านฮักน้องฮักแพง
บ้านฮักน้องฮักแพงหลายครับที่ให้เครื่องดื่ม
แม่แม่หลายๆหลายๆท่านแหละเออ
ชูกำลังของไอ้ทีมเบื้องหลังครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาไป
เอานี่จกกันนี่ครับ มามามา จะขึ้นไปสูง
อ่า เจ้าก่อน เอาไปทิปจอน้ำกันก็ได้ พยาบาล เอาเดี๋ยวเขาเจ้าจะค้นนี่คนจะไปซื้อมาเอง เอาเจ้าไปก่อนนี่เอา คุณเจ้าก่อนเดี๋ยวมันพ่อจะไปซื้อมาอีกเพราะมันได้มาสองร้อยพ่อพ่อ ไอ้ทีมไปที่เพิ่น ทีมจอเขานำ แม็กแม็ก อ๋อจอจอตอนนี้กี่คนแล้วนะตอนนี้สามอ่ะอ้วนอ้วนให้พอใจมีน้ำเอาให้แท้เขาก่อน ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้อง คลิปหน้าพ่อแม่น้องเมืองแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณแม่ๆเด้อขอบคุณหลายๆครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเจอกันที่พัทยาสายสามพี่น้องให้กำลังใจกันสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้วิกแตกไปเลยพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ